มีไหมคะ ประกวดกองเชียร์อะไรประมาณนี้ แล้วชอบสีเขียวเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดสีเขียวลงมาได้ให้กับน้องๆ
ไม่เหนื่อยอะไรเลยนะครับเก่งมาก
ฮึบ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 สีชมพูค่ะ ต่อด้วยสีฟ้าสีส้ม
ลูกนี้ครับเห็นไหมฮะโอ้ยสองจังหวะสามจังหวะนะครับที่เกิดขึ้นแก้เกมไปก่อนครับ ลูกนี้ฮะ ชิวๆไปก่อนครับ
แล้วครับสีเขียว สีเขียวเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอลก่อน เริ่มเปิดบอลแล้ว
โอ้โหเขียวตาเช่นกันโอ้ยยิงไม่ได้ตัดกินแย้มมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้โหสีเขียวมาแล้วลืมเบรกลืมเบรกโอ้โห สีส้มมา และสีสีชมพูและสีฟ้า
และตอนนี้ผู้เตะท่านแรกพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดนะลูกนะ ครับ ห้าเท่าแล้วค่ะตอนนี้ห้าเท่าเหมือนกัน
สีส้มสีส้ม
สูสีสูสี
เอาละปิดตาพร้อมนะปิดตาพร้อมนะ
ค่ะปิดตาเลยค่ะ
นะครับลูกนี้สีส้มว่ายังไงฮะยืนครับซ้ายด้วยเหรอ เอาละครับดูนี่
มาแล้วยิง กับทีมคณะกรรมการจากโรงเรียนการพละศึกษาเชียงใหม่
น้องก้มนิดนึงครับน้องสามสอง หนึ่ง โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
และกันนะคะที่จะคอยให้กำลังใจ และก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆได้ก้าวตามด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเข้มข้นเหมือนอย่างวันนี้ จนไปถึงวันพิธีปิดเลยทีเดียวก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับศักยภาพ
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี นำไปสู่ความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหมู่คณะ
เจ็ดร้อย ปีจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เลือกจังหวัดเชียงใหม่ในการจัดงาน จัดกีฬาสามัคคีล้านนาเกม ในโอกาสนี้
ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสามัคคีล้านนาเกมครั้งที่ สิบสอง ในวันนี้ การแข่งขันกีฬาสามัคคีสำหรับเด็กและเยาวชน ในความอุปการะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา ซึ่งครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ สิบสอง โดยใช้ชื่อในการแข่งขันกีฬาว่าล้านนาเกม โดย
ที่น่าชื่นชมยินดี ที่ทุกคณะในที่นี้ ได้สร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชน ในกองทัพของกระทรวง ได้มีโอกาสแสดงออกถึงศักยภาพและความสามารถ ด้านกีฬาของตนเอง ตลอดกิจกรรมครั้งนี้ ทุ่มเทความพยายาม และความสามารถอย่างเต็มที่
นั่นครับ ปีนี้จัดเต็มจริงๆครับ
ใช่แล้วนะคะ
ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม
ไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร จากที่เคยเย็นใจและหวั่นไหว
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งบอกเธอนะขอ
ลองบอก หรือรังเกียจฉันนั้นมาดามโมตอ สงสารเธอน้องจะให้ฉันรอไปถึงไหนเอสอาร์มิวสิกสวัสดีครับ
วัตถุประสงค์สำคัญเรื่องของการจัดงานกีฬา
วัตถุประสงค์คือเป็นการพัฒนาเยาวชนที่อยู่ในดูแลของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาแข่งขันทั่วประเทศเนี่ย สามสิบ หน่วยประมาณสาม สองร้อย สองพัน คนนะครับ ก็เป็นกีฬา ตั้งแต่ฟุตบอลวอลเลย์บอลเปตองและกีฬาพื้นบ้านนะครับ วัตถุประสงค์คือต้องการที่พัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของ เยาวชน แล้วก็ให้เกิดรู้สึกที่ภาคภูมิใจ ที่อยู่กับเรานะครับ เราก็ดูแลเต็มที่นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นด้านด้านหนึ่งซึ่งเราจะดูทั้งด้านของการศึกษาอะไรด้วยนะครับ
และเด็กที่มีความสามารถเนี่ยเราจะต่อยอดในการส่งเสริมยังไง
นะครับก็จะมีถ้าเด็กที่ไปทางกีฬาได้ก็จะมีการต่อยอดเข้าไปสู่เรียนกีฬาต่อไปครับจะมีการรับลูกต่อนะครับ
ค่ะแล้วกีฬาจะสร้างวินัยให้กับเด็กได้ยังไงบ้างคะ
นะครับเรื่องกีฬานี่ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นการสร้างสร้างเด็กนะฮะแต่แต่เรื่องของการอดทนเรื่องมีวินัยเรื่องการทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็เรื่องของการรักษากติกาต่างๆเราจะใช้กระบวนการนี้มาเพื่อสร้างเด็กเหล่านี้นะครับให้อยู่ในสถานสงเคราะห์เนี่ยเป็นเด็กที่มีวินัยมีความสามารถทั้งการศึกษาอะไรด้วยครับ
ปัญหาที่กระทรวงมองอยู่ว่าน่าเป็นห่วงในยุคปัจจุบันที่ต้องคอยดูแลเด็กกลุ่มนี้ยังไง
เด็กนี้ผมว่าอยู่ในความดูแลของเรานี่ผมว่าวันนี้ได้พัฒนาไปเยอะมากนะครับเพราะเรามีทั้งพัฒนาทุกด้านนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ขอบคุณครับ
ค่ะ